ครับผมสวัสดี The People ครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามCHANGOK TOUR ONLINEครับพบกันอีกแล้วบนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข
ตกได้ใจจริงๆนะ
105 ในช่วงฤดูฝนครับ
มันลงมาแห้งแห้ง
อย่างน้อยฝนหนึ่งฤดูหนึ่งนะครับแอดมินจะต้องผ่านเส้นนี้เป็นอย่างน้อยนะครับจริงๆแล้วต่อปีต่อครั้งเนี่ยน่าจะเกิน10ครั้งนะครับเพราะว่าเป็นอีกเส้นหนึ่งที่ชอบผ่านแล้วตัดออกแม่ฮ่องสอนนะครับ เนื่องจากว่า ลักษณะรสนิยมในการท่องเที่ยวทางภูเขาของแอดมินนี่คือชอบเป็นพิเศษในโซนแม่ฮ่องสอนนะครับเชียงรายเชียงใหม่ จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เราเดินทางลงมาจากดอยเปเปอร์แยกย้ายบายจุ๊บๆกันแล้วนะครับท่านใดจะกลับกรุงเทพมหานครก็เลี้ยวซ้ายไปทางอำเภอแม่สอดนะครับส่วนเราจะเลี้ยวขวานะครับแล้วก็ไปพักที่ขุนยวมแวะทานข้าวที่แม่สะเรียงก่อน
เย็นเลย
จุดที่เราจะผ่านนะครับก็จะประกอบด้วยอำเภอท่าสองยางอำเภอสบเมยและอำเภอแม่สะเรียงแวะทานข้าวนะครับแล้วก็จะเลยกลับไปนอนที่อำเภอขุนยวมซึ่งเราจะผ่านมศ4009ออกบ้านหนองเขียวนะครับแล้วก็ทะลุ อำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับบ้านห้วยตอง
แอนพร้อมตาม
เออใช่ หนาว
ไม่เวย
ไม่ไหว
น้ำตกนี่ไม่เท่าไหร่ก็
อืม
วัวทาก
ใช่
ร้อนไปหมด มีถนนเบี่ยงเลนครับดินสไลด์
ถนนยุบ
ถนนยุบ
ปาเข้าไป4 ชั่วโมง
จริงๆเราไม่ดึกอะไรเราไปเสียเวลาอยู่ตรงรถเขาติดเป็นชั่วโมงชั่วโมงครึ่งนะมั้ง
ซึ่งบ้านห้วยตองเดี๋ยวจะเล่าต่อไปในคลิปต่อๆไปนะครับซึ่งจะสามารถเชื่อมต่อไปในได้หลายส่วนไปยังดอยอินทนนท์ก็ได้ขุนแม่รวมก็ได้นะครับรวมถึงทะลุออกดัง
เดี๋ยววิ่งไปวิ่งมาเราก็จะไปทันเขาอีก
เขาเรียกว่า
เออ
ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1063ก็ได้นะครับแม่แจ่มแม่นาจรก็ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีปางอุ๋งด้วยแต่ไม่ใช่ปางอุ๋งบ้านรักไทยนะครับปางอุ๋งตรง แม่แจ่มแม่นาจรขุนยวมก็มีนะครับเราเข้าเรื่องนะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข105สายแม่สอดแม่สะเรียงนะครับเป็นถนนซึ่งช่วง4ช่องจราจรจะมีไปจนถึงแค่แม่ละมาดนะครับแล้วก็ที่เหลือจะเป็น2ช่องจราจรในเขตอำเภอแม่ละมาดจนถึงอำเภอแม่สะเรียงนั่นเองนะครับระยะทางถนนเส้นนี้ไม่ใช่สั้นๆนะครับนับได้ 230 กิโลเมตรกว่าๆนะครับ
โอ้ว่างอยู่
อู
มีเส้น้ทาง
สวย
เริ่มต้นที่ อำเภอแม่สอดจังหวัดตากและสิ้นสุดที่อำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
อ๋อฝนลงอีกแล้ว หน้าฝนลง สมกับเป็นหน้าฝนหน่อย
เส้นทางหรือลักษณะการเดินทางนะครับลักษณะ พื้นที่ที่ท่านจะเจอในช่วง เขาเรียกว่าช่วงฤดูฝนเนี่ยอาจจะมีน้ำตกข้างทางน้ำตกอะไรต่างๆนะครับแวะให้ทุกท่านได้เชยชมด้วยนะอย่าลืมแวะติดตามเที่ยวชมกันด้วย ครับ The People ครับตามที่บอกนะครับเส้นทางจะเป็นการขึ้นภูเขาสูงชันระหว่าง
เอาใครยังไม่
ช่วงตำบลท่าสองยางอำเภอท่าสองยางนะครับพูดง่ายตำบลท่าสองยางอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากกับอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ว่าหนักๆโหดๆลื่นๆนะครับให้ระมัดระวังด้วยนะครับและรถที่ไม่มีตัวช่วย ไม่มีระบบการล้อลื่นไถลหรือไม่มีระบบรักษาการทรงตัวหรือStability Control หรือ Stability Control ก็แล้วแต่ท่านจะเรียกนะครับระบบรักษาการทรงตัวก็ระวังรถจะหมุนหรือจะเสียการทรงตัวหรือ ลงข้างทางได้ง่ายๆนะครับเส้นทางส่วนใหญ่จะเลียบแม่น้ำเมยครับเป็นเส้น แบ่งแนวหรือติดขอบแนวชายแดนไทยเมียนมาหรือไทยพม่าซึ่ง จริงๆแล้วเส้นนี้เกิดความไม่สงบบ่อยนะครับรวมทั้งเมื่อก่อนในอดีตมีโจรกะเหรี่ยงมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะเส้นทางเดิมเนี่ยไม่ค่อยได้รับความนิยมมากนักแต่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ได้รับความนิยมแล้วเนื่องจากว่าปลอดภัย แล้วนะในฝั่งเราส่วนในฝั่งนู้นฝั่งรัฐกะเหรี่ยงก็ยังสู้รบกับทหารพม่าอยู่ก็ว่ากันไปนะครับแต่ในฝั่งเราถือว่าปลอดภัยแล้วอะไรแล้วแล้วก็
ลื่นครับลื่นครับหักศอกซ้ายเด้อเด้อเด้
เดิมจากถนนที่ขาดการบำรุงรักษาเดี๋ยวนี้ก็ได้รับการบำรุงรักษาเป็นอย่างดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่
อ
ก่อนเดินทางก่อนอะไรต่างๆให้ท่านเช็คให้ดีด้วยในช่วงฤดูฝนถนนเส้นนี้ขาดเป็นประจำนะครับเนื่องจากว่าหลายๆส่วนเนี่ยสร้างตัดผ่านแนวทางของน้ำแล้วก็แม้ว่าจะมีช่องระบายมีท่อระบายอะไรต่างๆแล้วแต่นี่ว่า
ขยันขึ้นไปทำกินเหลือเกินสูงๆเนี่ย
น้ำป่าเวลามารุนแรงหรือมาต่อเนื่องเนี่ยก็สามารถซัดให้ดินถล่มทางขาดทางอะไรได้ให้ท่านเช็คให้ดีก่อนนะครับก่อนที่จะ เดินทางซึ่งหลังจากที่แอดมินไปไม่กี่วันเส้นนี้ก็ เส้นทางขาดนะครับในช่วง ท่าสองยางนั่นเองครับ แต่ตามที่บอกนะในปัจจุบันถนนเส้นนี้ได้รับการปรับปรุงเป็นอย่างดีแล้วก็ได้รับ ความนิยมในการ เดินทางมากขึ้นเนื่องจากว่าผ่านจุดท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย มหาศาลนะครับแล้วก็ผ่านจุดสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นแม่สอดเอยอุทยานแห่งชาติแม่เมยเอย จุดชมวิวอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับสามารถทะลุ บ้านตากได้ด้วยนะครับแม่ละมาดบ้านตากทล1175ออกสอยมาลัยก็ได้นะหรือท่านจะไปดอยเปเปอร์ไปต่างๆตรงนี้ผ่านได้หมดเลยนะครับซึ่งถนนทางหลวงแผ่นดินเส้นนี้แต่เดิมเป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1085แม่สอดท่าสองยางต่อมาก็คือมีการปรับ
โอ้สวย
เปลี่ยนนะครับแล้วก็ ขยับให้เป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข105นะตากแม่เสลียงแล้วก็ปรับปรุงทิศทางปรับปรุงการ สัญจรให้มันดีขึ้นนั่นเองครับซึ่งจากหลังจากที่เปลี่ยน เขาเรียกอะไรล่ะเปลี่ยนชื่อเลขนะครับก็จะเป็นถนนเชื่อมต่อที่สำคัญระหว่างทางหลวงแผ่นดินหมายเลข108กับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข12โดยอัตโนมัติเลยนะครับก็เป็นการเปิดเส้นทางสู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนอีก จังหวัดหนึ่งก็คือขึ้นแม่ฮ่องสอนทางด้านทิศใต้นั่นเองครับ ซึ่ง จุดที่ท่านจะผ่านนะครับผ่านสถานที่ท่องเที่ยวก็จะประกอบด้วยอุทยานแห่งชาติขุนพะวอนะครับเลี้ยวซ้ายทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1175พูดง่ายๆก็คือเลยปั๊มปตท.แม่ละมาดไปนิดหนึ่งก็เลี้ยวขวาไปนะครับแล้วเลยไปหน่อยก็อุทยานแห่งชาติแม่กาสาตรงนี้ก็จะมีน้ำพุร้อนนะครับ นะก็สักพักหนึ่งวิ่งมาก็จะผ่านถ้ำแม่อุสุตรงนี้ก็อยู่ในโซนท่าสองยางนะครับเลยไปเรื่อยๆก็อุทยานแห่งชาติแม่เมยตรงนี้ก็จะมีบ้านพักด้วยมีจุดกางเต็นท์ด้วยนะครับก็มีวิวสวยๆในฝั่งเมียนมาให้ดูนะครับเราก็อยู่บน จุดชมวิวนะครับในฝั่งเรา
ตกทั้งวันทั้งคืนเลย
นะ ซึ่งแอดมินเคยรีวิวไว้ให้หมดแล้วนะครับเส้นนี้ขึ้นอุทยานแห่งชาติแม่เมยก็เอาเรื่องเหมือนกันก็น้องๆดอย
อันเนี้ยเหมือนอะไรนะ ไซยบุรีใช่ไหม
เออ
เขาเรียกดอยอ่างขางกันเลยทีเดียวนะครับก็ มีจุดชมวิวสวยๆ นะฮะจุดชมวิวสวยๆนะวิ่งเข้ามานิดเดียวก็จะเจอนะครับดูแม่น้ำแม่เมย
ดูดิเขาปีนขึ้นมา
อืม
ได้เลยขึ้นไปหน่อยก็เป็นที่ทำการ
ปลูกข้าวโพดเปล่าไม่รู้
โหดอ่ะ
ของ อุทยานแห่งชาติแม่เมยเลยขึ้นไปก็ จุดชมวิวม่อนคูบาใสอันนี้ก็คืออลังการงานสร้างมากเลยนะครับแล้วก็สามารถวิ่งตัดทะลุได้ด้วยถนนเส้นนี้ซึ่งชาวบ้านก็ใช้สัญจรไปมาอยู่นะครับพอวิ่งเลยไปฟืบนะท่านก็จะผ่านนะครับสุดเขตของอำเภอท่าสองยางนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย
มีคนเดินข้างถนนนะครับ
จังหวัดตากเป็นจังหวัดที่น่าจะมีป่าอุดมสมบูรณ์มากที่สุดในประเทศไทยแล้วมั้งนะครับ แล้วก็พื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลนะครับ เรียกน่าติด1ใน5ของประเทศไทยเลยทีเดียว
โอ้ยเยลลี่
นะครับถ้าผู้ว่าราชการจังหวัดออกตรวจราชการในพื้นที่ในวันเดียวนะครับ
เยลลี่เยลลี่ระวังระวัง
ไม่มีทางหมดได้เลย ไม่ว่าท่านจะไปออก 1090 พบพระแม่สอดอุ้มผางอะไรต่างๆนะครับแม่สอด
ขนาดนั้น <laughs> กลัวแทน
พบพระอุ้มผางนะครับ อันนั้นก็ใช้เวลาเป็นวันๆแล้วนะครับถ้าจะมาโซนนี้อีกแม่ละมาด
กิ่งไม้ กิ่งไม้นะกิ่งไม้นะ
ท่าสองยาง ศพเมยเนี่ย โอ้โห นะครับ มาจรดแม่น้ำแม่เงาเนี่ยก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับจุดแม่น้ำแม่เงานะ
มอไซค์จอดซ้าย
อยู่บนเขตอุทยานแห่งชาติแม่เงาเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแยกย้ายกันแล้วว่าตรงนี้เข้าศพเมยแล้วนะครับ ก็ เปลี่ยนจังหวัดเป็นจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วนะครับ แต่กว่าจะผ่านนะ ก็เอาเรื่องเหมือนกัน ก็ตามที่บอกนะครับ จุดที่สูงชันคดเคี้ยวก็จะอยู่ในโซนของท่าสองยาง และก็อยู่ในโซนของช่วงแม่เมยนั่นเองนะครับ ถามว่าลื่นไหมอะไรไหม ความเห็นส่วนตัวผมนะครับ ผมคิดว่าโซนจากข้ามแม่น้ำแม่เงาไปช่วง อุทยานแห่งชาติแม่เงาเนี่ย ในโซนถนนตรงนี้มันแคบลื่นนะ แม้ว่ามันจะไม่สูงชันมากๆเท่าช่วงของ ท่าสองยางในโซนของจังหวัดตากก็ตาม แต่ถนนตรงนั้นมันกว้างนะครับ แล้วก็อาจจะทำความเร็วได้ และวิวก็สวย
มอไซค์สวนลงไปสอง
นะครับด้านขวาก็ยังเห็นวิวดอยหลวง ด้านดอยหลวงตากนะครับ แล้วก็ยังเห็น เขาเรียกว่าดอยม่อนคุยนะครับ ที่อยู่เทือกใกล้ๆกันนะ อยู่มุมขวาถ้าเรามาจากทิศทางแม่สอด แม่ละมาด ท่าสองยางเนี่ยนะครับ อยู่มุมขวานี่ก็จะเป็นดอยหลวงตากก็จะเห็น
มาทันแก๊งสองคันนั้นแล้ว
สวยๆเลยหัวโล้นๆนะครับ อลังการมากกับดอยม่อนคุยที่เราไปแล้วก็ผิดหวังไปนิดนึง ซึ่งจะไม่ได้เจอวิวนะครับ พี่น้องครับ ก็ จริงๆแล้วนะครับ คนที่มาเส้นนี้ก็อาจจะต้องชำนาญทางภูเขาพอสมควรนะครับก็สูงชันคดเคี้ยวตลอดเส้นทางนะครับ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
มีอยู่2โค้งซ้ายกับขวา แล้วก็ เส้นนี้บวกสูงชันเข้าไปด้วยนะครับ ลื่นด้วยนะ ซื้อรถยุคนี้อะไรนี้นะครับ แนะนำ ให้ยอมเสียเงินซื้อขึ้นมาหน่อยเป็นตัวท็อปเป็นตัวอะไรต่างๆ เพื่อที่จะมีระบบการล้อลื่นไถลนะครับ และระบบรักษาการทรงตัวนะ เป็นประกันด่านแรกๆนะครับ กันหลักอนิจจังไว้หน่อยนะ คือคนเราจะฝีมือแค่ไหนมันก็มีพลาดกันด้วย พลาดแล้วมันยังมีตัวเนี้ยนะครับ คอยช่วยสะกิดช่วยดึงของท่าน นะครับ เบรกอาจจะหมดเร็วหน่อยอะไรหน่อย ท่านเลือกที่จะมาทางตรงนี้แล้วนะ
โอ้หมวกกันน็อกมันโดนฝนมันหน้ามันก็ลายแล้วมันจะไอ้เนี่ย
ก็ ยอมนะครับก็
อะไร
มอไซค์อะ
ต้องยอมกันไป
เออ
เสียวแทนมัน
วิว
เสียวแทน
เลย
สวยงามโคตรเคี้ยวนะครับแอดมินก็
แม่กลัวมันจะ
แต่ล้อนิดเดียวนะไอ้
มากัน 5-6-7 คันก็ไล่ๆกันไปตามสเต็ปกลุ่มเร็วก็ไปเร็วกลุ่มช้าก็
พื้นอ่ะ เพราะที่เหลือกันน้ำ
เกาะกันไป แต่เรา
เออ
แล้วเราก็ไม่กล้าไปกลัวเขาหลุดไง
ก็ติดต่อ ด้วยวิทยุสื่อสารนะครับ ก็มีคนที่มีความชำนาญเส้นทางวิ่งนำหน้าไปก่อนแล้วก็
ใส่หน้ากากก็พูดถึงหน้ากากโดนน้ำมันก็ลายมัวหมดอะ
วิทยุสื่อสารบอกเพื่อนข้างหลังว่ามีรถอะไรผ่านมาผ่านมาอะไรต่างๆเนี่ย ก็สามารถที่จะตัดโค้งได้บ้างอะไรได้บ้างเพื่อลดความเมื่อยล้าเหนื่อยล้า
เดี๋ยวจะซิ่งไง
แต่เนี่ยถ้าไปไม่ได้
ในระหว่างทางเพราะว่า
โค้งมันถี่
ข้างหน้า
อืม
มีคน survey เส้นทางให้แล้วร่วม 2-3 กิโลนะครับถ้ามีอะไรต่างเขาก็จะบอกกันเป็นระยะระยะมีเส้นนั้นเส้นนี้มานะมันก็เป็นเสน่ห์ของการเดินทางในลักษณะของคาราวานของกลุ่มพรรคพวกนะครับซึ่งท่านจะมา
เป็นทางตรงไปแล้ว
meeting มาอะไรก็ได้นะครับแอดมินก็จะประกาศแจ้งที่เพจ CHANGOK TOUR ONLINE นะครับแล้วก็จะแนะนำช่องทางไป
เรายิงยาวเลยนะครับ ทานข้าวก่อนดีกว่าครับไม่ไหวละ เดี๋ยวไปร้านอินทิราไปกินของแซ่บดีกว่า
เจน พระรูปภาพพิโลกหนึ่งคัน ครับ ไม่กินข้าวที่แม่เสลียก่อนใช่ไหมพี่นาย
ใช่ใช่กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนเผื่อไปหาที่พักเผื่อนู่นนี่นั่น ส่วนใครจะไปต่อรอบดึกรอบอะไรหมูกระทงกระทะอะไรตามอัธยาศัยครับ
สวน
MU-X MU-X
นิสสันคันหนึ่งนะครับนิสสันรถเก๋งนิสสัน เบลล่า มี MU-X ไปอีกหนึ่งคันครับ
ใครอยู่กลุ่มแฟนคลับก็อาจจะ
จะเข้าไป
หมอกสวยมาก
ไม่มีค่าใช้จ่าย ถ้าใครนานๆมาร่วมทีมมาอะไรทีก็อาจจะต้องสนับสนุนช่องบ้างนะครับ เป็นค่าน้ำมันแอดมินนี่แหละนะครับ พาเที่ยวบ่อยๆอะไรบ่อยๆก็ เดี๋ยวมันก็จะส่งผลกระทบต่อครอบครัวต่ออะไร แล้วก็ผมเก็บแค่ว่าให้พอค่า น้ำมันและค่าสวิตรถเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะพาทุกๆท่านได้เที่ยว แล้วก็ไปสนุกร่วมกันสนุกสนานนะครับ ไปก็จะมีอยู่2อย่างก็คือ มาแล้วชอบใจแล้วไปต่อมาแล้วกับหายไปเลยนะครับ ก็ประมาณนั้นเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบทางออฟโรดนะครับออฟโรดของเราอยู่บนพื้นฐาน
ไอตัวข้อทำไมมันรู้สึกผิดมากเลยอ่ะ
เขาก็ว่าเขาขับเร็วของเขาแล้วไง
รถใช้งาน ไม่ใช่รถกลุ่มระเบิดภูเขาเผากระท่อมที่ว่าแบบเอาโหดๆเอามันๆสะใจ
ถ้ามีรถจอดจริงๆก็ควรจะชะลอ มันเป็นหัวรถไฟซึ่ง
ทำเสร็จแล้วก็ไปจอดอู่จอดอะไรอะไรประมาณนี้ไม่ใช่นะครับของเราก็คือเป็นรถใช้งานท่านขับไปทำงานปกตินี่แหละ
ช้า เดี๋ยวเขาแซงก็หาว่าดรา ม่าอีก
อาจจะยก2นิ้วบ้างใส่ยาง mud terrain นะครับยาง mud terrain ก็ไม่ใช่ว่ามันจะวิ่งทางแบบนี้ไม่ดีนะครับ ความเห็นส่วนตัวผมนะ วิ่งดีกว่า all terrain นะครับ ส่วน high terrain ก็ต้องโอเคละยอมรับแหละ เพราะว่าความเบาของเขาความอะไรของเขาเนี่ยมันประหยัดกว่า
หลุดจากวีโก้
safe กว่าเงียบกว่านะครับ
โล่งนะ
save ค่าใช้จ่ายกว่า
แต่ผมไม่ลื่นแต่คันอื่นไม่รู้
แต่ว่าถ้าพูดถึง เขาเรียกอะไรขับสนุกนุ่มนวลนะครับ ก็ต้องยางมัดทะเลแหละ ผมชอบเป็น ส่วนตัวเลย แต่ก็ต้องยอมว่ากินน้ำมันขึ้นมาหน่อยนะ อืดมาหน่อยนะอะไรต่างๆ เราก็ปรับให้เข้ากับรถหรือปรับจูนอะไรต่างๆ ให้เข้ากับเรานั่นเองครับ ก็มาเล่าสู่ฟังถนนเส้นนี้แอดมินรีวิวไว้เยอะมาก ไม่ว่าจะมากับเพื่อนๆ มากับหมอเป้ยเอยตะโยงเอยอะไรต่างๆ มาเองก็มั่งแล้วนะครับ รวมถึงเอารถเล็กมารีวิวแล้วก็แล้วรถ
ว่างอยู่ว่างอยู่
เกียร์ธรรมดาก็เอามาหมดแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วท่าน อยากจะใช้รถทั้งทีเสียเงินเป็นล้านนะครับ แอดมินแนะนำใช้เกียร์ออโต้นะครับ ท่านอย่าไปเข้าใจผิดว่า เกียร์ออโต้มันไม่เหมาะกับทางภูเขา มันสบายและ save ชีวิตท่านมากกว่าด้วยนะครับ
ว่างยาว
เพราะว่าเวลาลงเขาก็มี engine brake เหมือนกัน ท่านก็ปรับก็โยกกันไปบวกลบนะครับผม ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะ แนะนำให้ไปเหมือนกันช่วง
ปวดแม่สอด
ฤดูฝนก็จะฟินๆมากๆ แล้วก็ช่วงฤดูหนาวก็จะหนาว แล้วก็มีเมฆหมอกมาทั้งวัน
ลื่นน่าดู
แล้วก็ถ้ามาเส้นนี้นะครับ ท่านก็จะได้ใช้ไฟตัดหมอกแน่นอน ไม่ใช่ว่าท่านจะ เตรียมไว้ใช้บนถนน วิภาวดีรังสิตหรือบนทางด่วนอย่างเดียวนะครับ
เก่งซ้ายเก่งซ้าย
ท่านจริงๆแล้วเขามีไว้ท่านใช้ในถนนแบบนี้นะ หมอกลงนี่คือลงจริงๆนะครับ มืดตึ๊บเลยนะครับ เอามาเล่าสู่กันฟังเป็นบรรยากาศระหว่างการเดินทาง
โค้งซ้ายนี้ก็ ดูเหมือนลื่นๆนะเนี่ย
ยังไงก็ฝากสนับสนุนกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ เขาเรียกว่า AI อาจจะไม่ได้เสนอคลิปเสนออะไรให้ทุกท่าน ได้ชมได้เห็นมากมายอะไร แม้ว่าคนจะติดตามร่วม 300,000 ก็ตาม แต่ว่าด้วยความว่าเรารักเราชอบในสิ่งนี้เราก็ทำของเราไปนะครับ
มี full time
ก็ฝากยังไง
มี traction control ระบบการล้อลื่นไถล
ฝากแชร์ฝากสนับสนุนกันด้วย
มี
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา
ระบบการล้อหมุนฟรีและมีระบบรักษาการทรงตัว
อืม
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ
หลายอย่างแต่ทั้งหมดทั้งมวล มันก็มี limit ซื้อรถซื้อให้มีพวกนี้ครับ
ไปแล้วครับ
มาซ้ายมาซ้าย
ดอยปุย
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ